สวัสดีค่ะทุกคนพ้อกับป้าจุ๊บ ชาแนล คนกาฬสินธุ์คนเก่าคนเดิมที่เดิมนะคะทุกคน ใต้ต้นโมกนี่แหละจ้า ก็จะมาเล่าเรื่องราวของฝรั่งต่อนะคะทุกคน ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ป้าจุ๊บเล่ายังไม่จบพูดค้างไว้นะว่า ระวังสาวข้างบ้านฉกสามี ไปครองนะคะทุกคน คือเรื่องมีอยู่ว่า ป้าจุ๊บรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งเนาะเป็นคนรู้จักกันนี่แหละที่อยู่ ในหมู่บ้านเดียวกันตำบลเดียวกัน หมู่บ้านเดียวกันนะคะทุกคน <laughs> รู้จักกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ก็ เอาป้าจุ๊บไม่เล่าย้อนแล้วนะทุกคนไม่เล่าย้อนความเดิมนะเอาเป็นว่าต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลยเนาะ หลังจากที่ ผู้หญิงจับได้ว่าฝรั่งผัวตัวเองกับสาวข้างบ้านเนี่ย ไปมีอะไรกันในห้องนอนของเขานั่นแหละของน้องเขานั่นแหละ น้องเขาจับได้คาหนังคาเขาแบบโป๊ะโป๊ะเนาะ <laughs> ป้าจุ๊บบอกโป๊ะโป๊ะคือยังไม่ใส่เสื้อผ้านะคะทุกคน ยังอยู่ในสภาพเปลือย เปลือยทั้งคู่ทั้งสองคนทั้งหญิงและชาย น้องเขาไปเห็นคาตาอย่างนั้นเนาะ ทุกคนลองทายดูสิว่า เขา จะใจเย็นพอไหม จะใจเย็นไหม จะแบบปุ๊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 บไหม <laughs> บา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 นะจ้ะจะแบบนั้นไหม ปรากฏว่า ไม่เลยนะคะทุกคน น้องเขาไม่พูดอะไรเลยสักคำ คือหมายถึงว่าไอ้พูดแต่พูดแต่ด่านะน้องเขาไม่ด่า มีแต่เรียกให้สองคนนี้ ออกไปคุยกับเขาข้างนอก ผู้หญิงก็ถามเลยละเกิดขึ้นได้ยังไง เรื่องมันเกิดขึ้นได้ยังไงเธอทำอย่างนี้ได้ยังไงหมายถึงว่า น้องที่ป้าจุ๊บรู้จักก็ถามผู้หญิงข้างบ้านนะว่า พี่ทำอย่างนี้กับหนูได้ยังไง เจ้าเฮ็ดจังซี่กับข่อยได้จังใดเอื้อยประมาณจังซี่แหละจ้า เฮาเป็นคนบ้านเดียวกันเฮา กินอยู่อิหยังนำกันกะ อยู่ตลอดบ่แม่นติเอื้อยเจ้าคือมาเฮ็ดจังซี่ประมาณนี้แหละจ้าแต่จริงๆแล้วป้าจุ๊บก็ไม่รู้หรอกเนาะว่า เขาพูดกันแบบนิ่มนวลแบบนี้ไหมแบบที่ป้าจุ๊บพูดไหมให้เดานะป้าจุ๊บว่าไม่หรอกไม่หรอก มันไม่มีหรอกที่แบบเห็นคาหนังคาเขาแล้วแบบ จะนิ่งเงียบอะ น้อยอะมีอาจจะน้อยแต่แบบอารมณ์ปุ้งปังปุ้งปังขกขักขกขักเฟี้ยงข้างเฟี้ยงของอะมีแน่นอนเฟี้ยงข้าวเฟี้ยงของมีแน่นอนป้าจุ๊บคนหนึ่งแหละอะ ไม่ใช่แค่นั้นแหละถ้าป้าจุ๊บเห็นป้าจุ๊บก็ไม่ไว้เหมือนกันแหละอะไรอยู่ใกล้มือ เฟี้ยงไปก่อนค่ะ <laughs> เฟี้ยงไปก่อนเอาจริงนะป้าจุ๊บเป็นคนตัวเล็กแต่ว่าป้าจุ๊บใจ ไปก่อนเลยนะ แบบประมาณว่าเล็กพริกขี้หนูนะคะทุกคน เอามาต่อเนาะหลังจากที่ เขามาคุยกันหน้าบ้านเนาะ หมายถึงว่าในห้องรับแขกนั่นแหละจ้า คือเขาคุยกัน3คนเขานั่นแหละ เขาก็ไม่ได้อยากจะให้ใครรับรู้ใช่ไหมล่ะก็คุยกันในบ้านที่แบบมัน ไม่มีแบบ ให้คนอื่นได้รู้ได้เห็นสักเท่าไหร่นะคะ น้องสาวที่ป้าจุ๊บรู้จักนี่เขาก็ถามตรงๆเลยว่า จะเอายังไงจะจัดการเรื่องนี้ยังไง มันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะทุกคน ฝรั่งไม่รู้นางติดใจอะไรเนาะฝรั่งติดใจผู้หญิงข้างบ้าน บอกจะไปอยู่กับผู้หญิงข้างบ้านน่ะทุกคน เรื่องอย่างนี้ไม่น่าเชื่อเนาะ ว่ามันจะเป็นไปได้มันจะเกิดขึ้นได้ไหม เอาจริงนะทุกคนอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะเป็นเรื่องของคนในหมู่บ้านที่ป้าจุ๊บรู้จักอะก็น้องสาวที่ป้าจุ๊บรู้จักนี่แหละจ้า ป้าจุ๊บก็ถามเขาแหละว่าแล้วโตเฮ็ดจังใดกับอันผัวฝรั่งโต อันนางก็บอกว่าหนูก็ให้มันไป หนูก็ให้มันไปแล้วเอ้ยแต่ว่าหนูบ่ให้อีหยังมัน น้องเราเว้าใช่ไหมจ้ามันให้อีหยังหนูมาหลายอย่างทุกอย่างที่บ้านมันก็สร้างให้รถมันก็ซื้อให้มันก็ให้หนูหลายอย่างแต่ว่ามันสิไปอยู่กับอันเอื้อยคนข้างบ้านน่ะ หนูให้ไป แต่ว่าหนูบ่ให้อีหยังเลา มาแบบใดไปแบบนั้นแหละจังซี่ประมาณนี้จ้าทุกคนประมาณนี้ล่ะ ฝรั่ง น้องผู้หญิงเนี่ยให้เวลาฝรั่ง1อาทิตย์มาขนของ คือ ข้าวของที่แบบอันไหนฝรั่งเอาไปได้เขาให้เอาไปแต่ว่า อะไรที่แบบ เยอะๆแบบมีมูลค่าหน่อยน้องผู้หญิงไม่ให้ค่ะทุกคน นี่แหละจ้า ฝรั่งไปจริงๆนะทุกคน ไปเดี๋ยวป้าจุ๊บจะมาเล่าให้ฟัง ว่า หลังจากไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนาะ ฝรั่งกลับมาง้อน้องเขาไหม แล้วไปอยู่กับผู้หญิงข้างบ้านมีความสุขไหม คืบหน้ายังไงเดี๋ยวป้าจุ๊บจะเล่าให้ฟังเนาะจะเล่าให้ฟังใน EP 3อันนี้ทำเป็น EP แล้วกันเนาะ1เล่าไปแล้วอันนี้ EP 2แล้วกันเนาะทุกคนเนาะ เอานะ หลังจากที่น้องเขาบอกว่า ให้เวลา1อาทิตย์มาขนของไปก็ของใช้ที่จำเป็นนั่นแหละจ้าที่ฝรั่งเขาจะเอาติดตัวเขาไปอยู่บ้านผู้หญิงข้างบ้านเนาะ เขาก็ เอารถมอไซค์ของผู้หญิงข้างบ้านน่ะ ผู้หญิงข้างบ้านไม่มีรถยนต์นะทุกคนมีรถมอไซค์อ่ะ Honda Click Honda Click อ่ะป้าจุ๊บจำได้ป้าจุ๊บจำได้ป้าจุ๊บก็อยู่บ้านเนาะ ป้าจุ๊บเห็นเขา ขับรถมาขนข้าวขนของฝรั่งประมาณ 2-3 รอบใส่กระเป๋า ลากน่ะทุกคนใส่กระเป๋าลากอ่ะ ป้าจุ๊บก็เห็นนะเห็นแต่ว่า เพียงแต่ว่าป้าจุ๊บไม่รู้ลึกตื้นหนาบางของเขาเท่านั้นเองก็ได้มารู้ตอนที่น้องเขาเล่าให้ฟังนี่แหละว่า เรื่องมันเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะอย่างเงี้ยจ้ะถึงได้รู้แล้วก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังนี่แหละจ้ะว่า เราอย่าไว้ใจ เราอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนเพื่อนเพื่อนข้างบ้านนั่นแหละตัวดี เพื่อนที่เรารู้จักเราไว้ใจเชื่อใจให้เข้าบ้านอ่ะเข้านอกออกในบ้านเราได้ทุกซอกทุกมุมเนี่ยอย่าไว้ใจ <laughs> เนาะแล้วมันจะเป็นแบบนี้อย่างที่ป้าจุ๊บเล่าให้ฟังเนี่ย ด้วยความที่แบบผู้หญิงก็ friendly ผู้ชายก็ friendly ทั้งหมดทั้งมวลนะทุกคนมันเกิดจากการที่ฝรั่งเนี่ย เปย์ จ่ายง่าย ผู้หญิงข้างบ้านก็คิดว่าฝรั่งคงจะจ่ายง่าย ก็เลยอยากจะได้ แฟน อยากจะได้ฝรั่งผัวของเพื่อน ไปเป็นของตัวเองเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลก็คือความอยากได้ความอิจฉาประมาณว่าอยากได้ของเขานั่นแหละ ก็คิดเนาะถ้าคนนิสัยดีน่ะเขาไม่อยู่บ้าน ก็ควรที่จะกลับแล้วใช่ไหมล่ะทุกคนไม่ควรที่จะยื้อเวลาเข้าไปนั่งกิน ดื่มด้วยอย่างแน่นอนใช่ไหมล่ะเพราะว่ามัน2 ต่อ 2น่ะถ้าคนดีเนาะคนที่ไม่คิดอะไรน่ะ ก็ต้องขอตัวกลับบ้านใช่ไหมล่ะทุกคนอ้าวคนที่เราจะมาหาก็ไม่อยู่แล้วอยู่แต่ฝรั่งคนเดียวอย่างเงี้ย ยังจะกล้าอยู่ไหมอะถ้าคนเอาจิตใต้สำนึก <laughs> จิตใต้สำนึก โอ้ย บ่อยากเว้าเลยแม่จ๋า จิตใต้สำนึกของคนที่ มีสามัญสำนึกที่ดีน่ะ ถูกไหมคะทุกคน มันจะต้องบอกว่าไม่ ขอตัวกลับดีกว่าอย่างเงี้ยแล้วเข้ามาแล้วค่อยกลับมาหาอีกทีมันจะดีกว่าใช่ไหมล่ะทุกคนอันนี้ไม่เลยฝรั่งชวนเข้าไปในบ้านก็ไปอย่างเงี้ยอันนี้แสดงว่าตั้งใจจะมาอ่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ มาแล้วก็มาดันมาวันที่ผู้หญิงเขาไม่อยู่บ้านอย่างเงี้ยเมียฝรั่งไม่อยู่อ่ะ มัน ก็น่าคิดเหมือนกันนะ <laughs> มันก็น่าคิดเหมือนกันนะวันอื่นๆทำไมไม่มาอย่างเงี้ย เนาะ ก็จักซี่ละจ้าทุกคนก็ให้ระวังเด้อ เพราะว่า คนเหมือนนอกเฮามัน ก็บ่แม่นว่าจะไว้ใจได้ทุกคน <laughs> แม่นบ่ล่ะจ้าป้าจุ๊บก็บ่ได้เหมารวมดอกก็บ่แม่นว่ามันอัน สิจั่งใดล่ะสิบ่เป็นกับเฮามัน ในสิ่งที่เฮาบ่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นได้เสมอเพราะฉะนั้นเนาะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนเนาะ ก็ ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้เนาะเอามาเล่าสู่กันฟังก็ สิ่งไหนดีก็ทำสิ่งไหนไม่ดีก็ถอยๆหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเอานะคะทุกคน คลิปนี้ป้าจุ๊บจะขอจบก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ